วันนี้นะคะเราเลือกใช้เป็น Spicy Burger Sauce แล้วก็ Barbecue Sauce ของ ดิวีเลย์ เหมือนกันค่ะ สเต็กจานยักษ์ของเราค่ะ ใหญ่จุใจมากๆเลย สามารถทานได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ เมนูเสริมสร้างรายได้ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปทำเมนูสเต็กจานยักษ์กันค่ะ ซึ่งอิ่มอร่อยจุใจนะคะ และถูกใจใครหลายๆคนค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ซับซ้อนเลย อยากรู้ว่าทำยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ สเต็กจานยักษ์ของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องหมักไก่ก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราเลือกใช้เป็น Spicy Burger Sauce นะคะ แล้วก็ Barbecue Sauce ค่ะ ทั้งสองตัวของ ดิวีเลย์ เนี่ยนำเข้ามาจากประเทศเยอรมันค่ะ ใช้ทั้งหมักหรือว่าราดก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เราเวลาเราใช้อกไก่ค่ะ จะมีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ เหตุผลที่เราใช้เบกกิ้งโซดานะคะ จะช่วยทำให้อกไก่ของเราอุ้มน้ำมากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้อกไก่ไม่แห้ง ทำเหมือนกันทั้งสองสูตรเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการเทซอสลงไปหมักนะคะ สูตรแรกจะเป็น Spicy Burger Sauce ค่ะ สูตรที่สองจะเป็น Barbecue Sauce ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็หมักข้ามคืนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมา sear ไก่ที่เราหมักเอาไว้ข้ามคืนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ รสแรกที่เราจะ sear นะคะ เป็นรสบาร์บีคิวค่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะมาตั้งกระทะเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะมา sear ไก่รส Spicy Burger Sauce ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำขนมปังนะคะ ให้กรอบหอมและขึ้นสีกันค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ รอให้เนยละลายก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังเบอร์เกอร์ของเราเนี่ยลงไปวนค่ะ ใส่ขนมปังลงไปค่ะ เราหมุนเพื่อให้ความร้อนนะคะ กระจายไปทั่วๆหน้าขนมปังค่ะ สีของเขาจะได้เท่ากันค่ะ สำหรับสเต็กไก่ของเรานะคะ เราแบ่งออกมาเป็นสเต็กที่เอาไปทำเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็เป็นสเต็กไก่ย่างค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นลำดับการประกอบเบอร์เกอร์ค่ะ เราจะทาดิจองมัสตาร์ดของดิวิเล่ลงไปค่ะ ดิจองมัสตาร์ดนะคะ จะให้รสเผ็ดฉุนเค็มเปรี้ยวค่ะ แล้วเราก็จะมีซอสเบอร์เกอร์นะคะของดิวิเล่เหมือนกันค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำอกไก่ครึ่งชิ้นที่เราหั่นเอาไว้นะคะ มาวางไว้บนขนมปังค่ะ จากนั้นก็ปิดเบอร์เกอร์ลงไปนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เบอร์เกอร์ไก่ spicy ของเราค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสเต็กปลาทอดค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำปลามาชุบแป้งก่อนนะคะ หลังจากที่ชุบแป้งแล้วนะคะ ก็ชุบไข่ค่ะ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะคะ เราชุบแป้งสองครั้งนะคะ จะทำให้เนื้อปลาของเราเนี่ยชิ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็กรอบมากขึ้นค่ะ เราหย่อนช้าๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาทอดของเราก็จะกรอบและสีสวยแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งค่ะ เปิดไฟนะคะ ตั้งกระทะใส่กระเทียมแล้วก็น้ำมันลงไปค่ะ โอเคค่ะ พอเราได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ เริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยนะคะ ผงไก่ค่ะ ใส่ใบโหระพาสับหยาบลงไปค่ะ ผัดให้ใบโหระพาของเราสลดแล้วก็สุกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกองค์ประกอบ เดี๋ยวเราจะมาใส่จานพร้อมๆกันค่ะ เบอร์เกอร์นะคะ สเต็กไก่ย่างนะคะ องค์ประกอบของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าดิวิเล่ของเรานะคะ นอกจากหมักได้แล้วเนี่ย ก็สามารถนะคะเป็นจิ้มก็ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบใส่ถ้วยเอาไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สเต็กจานยักษ์ของเราค่ะ ใหญ่จุใจมากๆเลย สามารถทานได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ อย่าลืมเอาไปลองทำขายทำทานกันดูนะคะ